แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความหายากไม่เท่ากันนะครับอย่างตัวสีชมพูเนี่ยผลิตมาแค่ สามสิบเอ็ด ตัวทั่วโลก สีแดงข้างบนนะครับ ห้าสิบเอ็ด ตัวทั่วโลก สีม่วงและสีเขียวอย่างละ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ตัวทั่วโลก รวมๆแล้วเนี่ยสี่ตัวเนี่ยถ้าจะเก็บให้ครบเนี่ยต้องตอนนี้ก็อยู่ราวๆ เจ็ดถึงแปด
แปดพันนะคุณหมอ
แปดแสนค่ะ
ว้าย
King of the Bob สี่ตัวราคาเกือบล้าน ครับสวัสดีครับหมออาร์ตนะครับวันนี้ก็ อี พี ที่สี่มาเจอกับ King of the Bob นะครับสี่ตัวนี้นะครับก็เป็นคอลเลกชัน Bob ซึ่งมีความพิเศษหลักๆเลยคือหายากนะผลิตน้อยนะครับแล้วก็ตอนนี้ราคาขึ้นไปสูงมากๆนะครับแต่ละตัวนี้ก็จะมีความหายากไม่เท่ากันนะอย่างตัวสีชมพูเนี่ยผลิตมาแค่ สามสิบเอ็ด ตัวทั่วโลก สีแดงข้างบนนะครับ ห้าสิบเอ็ด ตัวทั่วโลก สีม่วงและสีเขียวอย่างละ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ตัวทั่วโลก กว่าจะเก็บได้ครบ สี่ ตัวเนี่ยก็หายากมาก เป็นคอลเลกชันที่นักสะสมหลายๆคนเนี่ยไขว่คว้านะครับแล้วก็หาให้ได้ครบ สี่ ตัวนะเพราะฉะนั้นการที่จะมีครบ สี่ ตัวเนี่ยเป็นเรื่องยากมากเพราะว่าตัวสีชมพูเนี่ยมีแค่ สามสิบเอ็ด ตัวเท่านั้น เพราะฉะนั้นอาจจะมีแค่ สามสิบเอ็ด คนทั่วโลกที่สามารถมีได้ครบ สี่ ตัว
และหนึ่งในนั้นก็คือคุณหมอเนี่ยใช่ไหมครับ
ครับแน่นอนครับเมื่อเรามีแล้วเราก็ต้องมีให้ครบ
คุณหมอขอถามเกี่ยวกับเรื่องตู้หน่อยคือเรื่องตู้เนี่ยคุณหมอสั่งผลิตขึ้นมาเองเลยใช่ไหมครับคุณหมอ
ครับใช่ครับก็คือตู้นี้เราก็สั่งเป็นธีมให้มันเวลาที่เรา display art toy เนี่ยบางทีวางเฉยๆเนี่ยมันก็ดูไม่มีเรื่องราวใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็จะมีเจ้าที่เขารับทำตู้เนี่ยให้มันมีเรื่องราวมี background ที่ทำให้ art toy ของเราเนี่ยดูมี story ขึ้นมาเวลาที่เราเอ้ยเหนื่อยๆกลับมาพักผ่อนหรือแม้แต่ว่าเราจะเราจะวางไว้ที่ประดับที่มุมบ้านมุมใดมุมหนึ่งเนี่ยก็ทำให้มันมีเรื่องราวทำให้ art toy ของเราเนี่ยมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น
เกตดูตัวบนนะคุณหมอก็คือเหมือนแบบเป็นแท่นนั่งเนาะเป็นบัลลังก์ถูกปะ
ใช่เขาคือคือ king เลยนะครับ
ตัวม่วงเนาะเป็นพ่อมด
อ่าใช่เป็นพ่อมดใช่ครับจริงๆแต่ละตัวเขาจะมีแบบ character จะคาถาเขาก็จะไม่เหมือนกัน อะไรแบบนี้นะครับมงกุฎก็ไม่เหมือนกันจะเป็น detail เล็กๆที่ทางศิลปินเนี่ยเขาก็แอบใส่เอาไว้นะในใน detail พวกนี้ก็จะเป็นสิ่งที่นักสะสมเนี่ยให้ความสำคัญ
ในสี่ตัวนี้คุณหมอชอบตัวไหนเป็นพิเศษนะ
ใช่คุณหมอ
ในสี่ตัวนี้ใช่ไหมครับตัวนี้หายากสุดใช่ไหมแต่จริงผมชอบตัวแดงนะ
เพราะอะไรคุณหมอเพราะอะไร
เออผมรู้สึกว่ามันดูมันคือ king อะ king เนี่ยมันมากับสีแดงถึงแม้ว่าเอ้ยมันจะหายากน้อยกว่าตัวสีชมพูเนาะแต่ผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันมันดูแบบมองแล้วรู้สึกมันมีพลังมากที่สุดเลยใน สี่ตัวนี้จริงๆเอ่อตัวบ๊อบเนี่ยเขาจะก็ที่บอกเป็นคนละค่ายกับ Pop Mart จะเป็นค่าย Finding Unicorn หลายๆคนนะนักนักเก็บสะสมเนี่ยจะชมว่าค่ายนี้ลงสีค่อนข้างดีโดยพื้นฐานเนี่ย art toy ของค่ายเนี่ยก็จะมีราคาเริ่มต้นแพงกว่าตัว Pop Mart นิดนึงขออนุญาตเก็บนะ
ได้ได้ครับเลย
ถือนานเมื่อยน้องสี่ตัวนี้เนื่องจากมีความ rare มีความหายากอยู่จริงๆเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดตัวก็ถือว่าน้อยนะครับแต่พอเจอสามสิบเอ็ดตัวเข้าไปเจอห้าสิบเอ็ดตัวเข้าไปเนี่ยยิ่งราคาก็ยิ่งกระโดดเข้าไปอีกรวมๆแล้วเนี่ยสี่ตัวเนี่ยถ้าจะเก็บให้ครบเนี่ยต้องตอนนี้ก็อยู่ราวๆเจ็ดถึงแปด
แปดพันนะคุณหมอ
แปดแสนค่ะ
ว้าย คุณหมออีกสองแสนก็จะลาแล้วนะคะ
ก็ ก็อยากให้ถูกกว่านี้แต่ราคามันขึ้นตลอดเลยถ้าเราไม่เก็บเราอาจจะต้องไปพูดกันหลักล้านแล้ว
คนที่เก็บครบแบบคุณหมออะ
อืม
เยอะไหมครับ
มีก็เหมือนกันผมว่าพวกเนี้ยในเมืองไทยก็หลักหลักไม่ถึงสิบบางคนนักสะสมเขาก็อาจจะไม่ได้แบบเอามาโชว์ออนไลน์เพราะว่าบางทีก็เก็บแบบเอ้ยรู้สึกสบายใจอุ่นใจของเราเองรู้สึก happy ที่มีน้องอยู่ที่บ้านแล้วก็คือจบแล้ว
คุณหมอครับสำหรับวันนี้เนาะก็เต็มอิ่มกับ King of the Bob สี่ตัวนี้เนาะ
อ่า ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับยังไงกดติดตามเอาไว้แล้วก็รอดูคลิปหน้านะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ